มากินข้าวกันได้แล้วลูก ว่าไงลูกสาว อื้อหือ เลียปากมาบๆ อื้อหือ อันนี้เจ้าสอง เนี่ยเจ้าสอง เจ้าหนึ่ง นี่ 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 หางยาวครับพี่น้องจ๋า หางแต่ละตัวบ่เหมือนกันเลยครับ อันนี้เจ้าสาม นู่น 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 ไอ้เจ้าสี่งอก๊อดงอดเลยครับพี่น้องจ๋า เจ้าสี่นี่ นี่เจ้าสี่ หางมัน นี่ <laughs> หางเปิ้น งอ หนึ่ง สอง สาม สี่ มานี่ เร็วๆ กินข้าวเนี่ย กินข้าวเร็วๆ มา มา มากินข้าวเร็ว จ้า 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 อะไรกันล่ะครับ อันนี้ ผมชื่อเจ้าหนึ่งครับ นี่เจ้าหนึ่งหางยาว นี่ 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 อ่ะ จ้า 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 อื้อหือ เลียปากมาบๆ อื้อหือ อะไรติดปากมา อื้อหือ จ้า จ้า มากินข้าวกันก่อนเร็ว เร็วๆ อื้อหือ มา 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 แสบสวดๆ เลยครับ บอกได้เลยว่าเขาแสบมากนี่ อันนี้เจ้าสอง ไอ้เจ้าสาม นี่ นี่เลขสาม นี่งอเป็นเลขสามเลย อันนี้เจ้าสอง นี่งอก๊อดงอดเดียวเนี่ย งอเดียวเนี่ย นี่ งอ นี่ งอก๊อดงอดเดียวเนี่ย นี่ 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 เนี่ย งอก๊อดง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 อดเนี่ย เนี่ย เนี่ย อือหือ งอก๊อดงอดเดียวเนี่ย เนี่ย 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 นะ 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 ตามนั้น แอบไปตรงนู้นแล้ว มานี่เร็ว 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 แอบตรงนั้นนะครับ มานี่เร็ว ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้เนี่ย ลืมดูเลยเนี่ย <laughs> ไหน ตัวไอ้เจ้าสอง ไหนดูดิ เจ้าสองอะไร ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย โอ้ย ดูไม่ออกอ่ะ มีไข่ด้วย อ่ะ เจ้าตัวผู้ อ่ะ อันเนี้ยเจ้าสามล่ะ เจ้าสามนี่อะไรเนี่ย ตัวเมียเหรอ ตัวผู้เปล่า ตัวผู้ อ่ะ ไม่รู้ดิ ดูไม่ออก <laughs> เออ ตามนั้น โอ้ย แอบ แอบ แอบอะไร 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 แอบอะไรทำไม แอบทำไม แอบ นี่แน่ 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 <laughs> เธอ แอบอะไร แอบอะไร ดูเขา ดูเขา ทำไม ทำไมเหรอ อ่ะ จะเล่น เล่นกัน เล่นกัน ทำไมครับ ทำไมน้องจะเล่นอะไรครับ อือหือ แอบ จะ แอบ ดูท่าแอบคือ โอ้ย ดูท่าแอบ จะ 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 อือหือ อือหือ จ๋า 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 โอ้โห ล่นกันใหญ่ อือหือ จะให้ไปไหนได้ล่ะเนี่ย จ้ะ จ้ะ เอากันเข้าไป อื้อหือ <laughs> ตามนั้นอยู่กับแมว <laughs> เหมียวน้อย จึ๊ด จึ๊ด จึ๊ด